กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อน FC สู่ผู้สู่คนครับผม ผมบ่าวนิ นิชคุณ คนหาอยู่หากิน ครับผม แรงงานไทยในเกาหลีครับผม บ่าวนิเป็นตัวแทนแรงงานไทยในเกาหลีครับ เฮาจะมาเบิ่งความงามอยู่ในเมืองครับผม ทิวทัศน์สวยๆ ตึกรางบ้านช่องสวยๆ ครับผม เฮาจะไปเบิ่งความงามและความแตกต่างระหว่างช่วงฤดูร้อน ก็ไม่ถือว่าร้อนเท่าไหร่ครับผม วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 9 องศาครับผม เราจะพาพี่น้องไปชมความงามว่าช่วงที่หิมะมันตก กับช่วงนี้อากาศกำลังดีครับผม ว่าจะมีความงาม บ่าวนิจะพยายามเก็บวิวทัศน์สวยๆ ให้พี่น้องได้ชมที่ประเทศเกาหลีครับผม ไปกันเลย Let's go. นี่ครับผม บ่าวนิก็จะพยายามเก็บหลายๆ ช็อตให้พี่น้องได้ชมครับผม โอ้ อยู่ข้างล่างก็เป็นตุ๊กตาครับผม โอ้ ดอกไม้นี้ก็เริ่มออกดอกสวยแล้วครับผม นี่แหละครับผม แต่ว่ามันยังไม่ร้อนเท่าไหร่ครับผม เพราะว่าดอกไม้พวกนี้มันชอบความเย็นและความหนาวครับผม มันก็เริ่มออก ถ้ามันร้อนกว่านี้คือมันจะร่วง ถ้ามันร้อนก็ไม่มีอะไรสวยๆ ที่น่าสนใจเลยนะครับผม เพราะว่าอากาศมันอุ่นๆ อุณหภูมิแบบ 9 องศาหรือว่า 10 องศา มันก็จะสวยประมาณนี้ครับผม ถ้ามันร้อนเยอะหรือว่าอะไร มันก็จะออกดอกไม่สวยมากเลยครับผม มันก็จะร่วงทิ้ง ร่วงทิ้ง ไม่ใช่ร่วงทิ้ง <laughs> ขอโทษขออภัยครับผม หัดพูดไทยมันอาจจะไม่คล่องเท่าไหร่ ไปครับผม บ่าวนิพยายามเก็บช็อตหลายๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม ว่ามันเป็นความงามแบบใดเนาะ โอ้ พวกนี้ ดอกไม้พวกนี้ก็ยุบหมดแล้ว ไม่ได้มาถ่ายให้พี่น้องดูเลย แต่ก็ยังเหลือความงามอยู่นะครับผม บ่าวนิจะพยายามเก็บช็อตสวยๆ ให้พี่น้องได้ดูครับผม ไป ว่าตรงไหนสวยบ้าง บ่าวนิจะพยายามเดินหา แล้วก็จะถ่ายทอดให้พี่น้องทางเมืองไทย หรือว่าทั่วโลกได้ดูนะครับผม ว่ามีความสวยงามและแตกต่างยังไงระหว่างช่วงหน้าร้อนและหน้าหนาวครับผม แต่ว่าถ้ามันร้อนมากมันก็ไม่สวยนะครับผม ร้อนมากมันก็ไม่มีดอก นี่ก็สวยอยู่นะครับผม ร่มรื่น โอ้ นี่ ฝั่งนี้ก็เป็นโขดหินครับผม โขดหินที่เขาเรียง จัดเรียงสวยงาม เป็นที่นั่งพักผ่อนครับผม แต่ว่าแดดจ้า นี่ กับดอกไม้ที่มันเกิดเองตามธรรมชาติในโขดหินนะครับ นี่ นี่ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีชมพู หรือว่าหลายๆสีครับผม คือมันเกิดแซมตามก้อนหินนี่แหละครับผม สวยงามจริงๆครับผม โอ้ย ย้อนแสง ไม่เป็นไรหรอก โอ้ สวยสวยๆ แล้วก็เป็นโขดหินครับผม ไว้นั่งพักผ่อนหย่อนใจ ชื่นชมความงาม แล้วบ่าวนิจะพยายามเก็บความสวยงามแบบนี้ ให้หลายๆจุดหลายๆมุม ให้พี่น้องได้ชมความสดชื่นและสบายตาไปด้วยกันครับผม กับบรรยากาศดีๆ พี่น้อง ก็ไม่ถือว่าร้อนนะครับผม ที่เกาหลีก็ยังอุณหภูมิก็ยัง 6 องศา วันนี้ 9 องศาครับผม เมื่อวานนี้ก็เกือบติดลบครับผม เอา เดี๋ยวบ่าวนิจะพยายามเก็บช็อตสวยๆ มาให้พี่น้องชมครับผม เราไปหาจุดสวยๆชมกันเลยครับ ไปกันเลย นี่ครับผม โอ้ พระพุทธรูปเต็มเลย เขาจัดได้สวยงามมากเลยครับผม เกาหลีเขานับถือศาสนาพุทธเหมือนกันครับผม แต่ไม่ใช่ในวัดนะครับ เขาเป็นจัดแต่งไว้ให้ผู้คนได้ดูครับผม โอ้ สวยสวยสวย มีช้างด้วย ช้างไทยดังไกลทั่วเกาหลีครับผม นมัสการพระคุณเจ้า สวยๆครับผม เอาเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่ครับพี่น้อง เขาปรับแต่งใหม่ครับผม แถวนี้จะเป็นทุ่งดอกไม้ครับผม แต่ว่าเกาหลีปีนี้เขาปรับแต่งใหม่ครับผม เขาจะปลูกต้นทุ่งดอกตะวันครับผม เราจะได้มีโอกาสมาถ่ายให้พี่น้องได้ชมนะครับ ทุ่งดอกตะวันสวยๆนี่ครับผม โอ้ย เป็นทุ่งหญ้าสีชมพูด้วยนะครับนี่ ไม่น่าปรับแต่งใหม่เลย อยู่ข้างล่างนู้นก็เป็นดอกไม้ครับผม สวยๆ แต่น่าเสียดายช่วงนี้ที่เขาปรับแต่งมาปลูกทุ่งดอกตะวันครับผม เราอาจจะได้มีโอกาสมาถ่ายทำให้พี่น้องได้ดูครับผม ไป เราจะเข้าไปในตลาดไปเดินดูตลาดนัดอีกสักหน่อยครับผม ไปพี่น้อง เดี๋ยวพาชมตลาดนัดนิดหนึ่ง ว่าของขายที่เกาหลีมีอะไรบ้างครับผม พืชผักผลไม้ องุ่น แอปเปิ้ล นี่ส้มเมลอน ไป ตลาดนัดที่เกาหลีก็จะคึกคักประมาณนี้แหละครับผม เสื้อผงเสื้อผ้า อู้ หลายอย่างเด้อพี่น้อง สาตายตาเบิ่งเอาดีๆ เว้านี่กะบรรยายบ่ถืกคือกันครับผม ไปไป เดินเดินเดิน เอา อันนี้เป็นแท่งไตแท่งร้านบ้านเรา อู้ หลายอย่างพี่น้องสัตว์ อันนี้ร้านเวียดนามครับผม คนเวียดนามคนไทย โอ้ แตง มะเขือดำ เยอะแยะเลยครับผม นี่พริกหวาน พูดอะ อะไรเยอะแยะครับผม ไม่ไงแล้วก็มานั่งขายคือตลาดนัดบ้านเฮาล่ะ ข้างทางข้างหยังไปล่ะครับผม นี่ผักกูดพี่น้องอยู่ตลาดแพงยัง 5,000 ได้นิดเดียวเอง โอ้โห ละหมากรากไม้ จักเห็ด จักอิหยังเต็มอยู่ พูดเหรอ อ๋อ เห็ด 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 เห็ดดอกใหญ่ๆ ครับผม แล้วก็ดอกไม้ก็เอามาปลูกวางขาย สวยงามอลังการ อุ้ย ไป เข้าไปเบิ่งข้างในจักหน่อยครับผม ดักแด้ ดักแด้ โอ้ หลายอย่างครับผม สาดสายตาเบิ่งเอาพี่น้อง เขาสิไปแบบเร็วๆ เลย โอ้ย อาหารทะเลก็มีพุ้น เยอะแยะ ฝั่งนี้ก็รองทงรองเท้าสวยๆ พูดไป โอ้ เบิ่งถั่วงอกเกาหลีพี่น้องเอ้ย สิบ่ได้ปั๊มต้นกินเพิ่นเด้อ ว่าต้นใหญ่ขนาดนี้ ถั่วงอกบ่นี่ ปลาทะเล ปลาทะเล นี่ก็ร้านอาหารโลกนี่ หมูวัว ข้าวโป่งเกาหลี พูด หอยแครง ไปเร็วๆ เลยครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา นี่ก็เป็นร้านไทยครับผม แต่คนเวียดนาม 안녕하세요 ครับ อู้นะ นี่ร้านเวียดนาม ร้านไทยนี่ ของไทยก็เอามาขายครับผม เยอะแยะ ฮู้จักกันก็ทักกันไปซะละ ฟังพูดกับร้านไทยกัน ร้านพี่นนท์ เดี๋ยวจะค่อยมาแวะซื้อครับ ไปพาพี่น้องเที่ยวเบิ่งจักคราวว่ามีหยังแหน่ตลาดนัดเกาหลี คนเยอะแยะครับผม พูด นี่ผักหนามที่บ่าวนี่ไปเก็บ ปลาแห้ง เสื้อผงเสื้อผ้า โอ้ หลายหลาย พี่น้องเอ้ย สาดสายตาเบิ่งเอาคักๆ พูดเหรอ ต้นหอม ผักต้นหอมแล้วก็ผักแป้น อันนี้กิมจิครับผม กิมจิเกาหลี แตงไทย แตงร้าน มะม่วง แมงโก้ มะม่วงพวกองุ่นพวกนี้มันอยู่ในเกาหลีไม่มีนะครับ มีแต่สั่งมาจากต่างประเทศ ไม่รู้ว่ามาจากประเทศอะไรครับผม ไม่ต้องถามราคาดอก โอ้ เข็มขัดงามถือว่า เข็มขัด สนใจลูกบักทันบ่นี่ ไปพี่น้อง สาดสายตาไปเรื่อยๆ บ่พาเบิ่งโดนดอก พี่น้องอาจจะเคยเห็นแล้ว ตลาดนัดในเกาหลี ส่วนมากก็มีแต่อาหารพื้นบ้านเขานั่นแหละครับผม กิมจิ แอปเปิ้ลพวกนี้ ส่วนกล้วยพวกนี้อยู่ในเกาหลีบ่มีเด้อครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าเขามาจากประเทศอะไร บานาน่า ส่วนมากก็เป็นเห็ดพวกหยัง คือบ้านเฮาล่ะครับผม ไม่มีอะไรแตกต่าง นี่เป็นพริก เป็นผักกะหล่ำ หัวไชเท้า แล้วก็เป็นปลาพวกที่ซื้อแล้วไปกินได้เลย เป็นปลาหมึก เอา ไม่มีอะไรน่าสนใจครับผม ก็เป็นอาหารเกาหลี คนนิยมเขากิน ส่วนคนไทยบ้านเราก็เอาส้มตำเรามาแลก ถ้าจะให้มากินแบบนี้ โว้ย ปวดแข้ว ไป นี่ก็เป็นลูกชิ้น อาหารเกาหลีทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่าส่วนมากจะมีแต่ผัก โอ้ นี่เป็นร้านลูกชิ้นทอดครับผม ทอดสดๆ ใหม่ๆ แซ่บๆ เลย โอ้ น่าอร่อยเว้ย โอ้ย ดูวิธีการทำของเกาหลี หมักแป้งแบบสูตรละเอียดเลย แล้วก็ลงทอดในกระทะ แซ่บๆ เลยครับพี่น้อง แซ่บเวอร์เลยครับผม ขออนุญาตซื้อนี่แป๊บหนึ่ง เห็ด เห็ด ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นเบี้ยผักพริกครับผม เบี้ยพริกครับผม พี่น้องถามว่าต้นหนึ่งราคากี่บาทเนาะครับผม ต้นละ 25 บาทบ้านเราครับผม โอ้ ต้นใหญ่ๆ พร้อมปลูกครับผม นี่ เผ็ดเป็นเผ็ดครับผม พริกเกาหลี ต้นละ 20 บาท 20 บาท 5 บาท 10 บาท มีหมดครับ โอ้ย บักแตงซื้อไปเทื่อนึงแล้วครับผม ปลูกบ่ได้ มันต้นน้อยโพด มันไม่เจริญเติบโตเลย นู่น แตงโม นี่ครับผม ต้นละ 25 บาท บางต้นก็แพงครับผม เกาหลีเขาก็มีหอมป้อมขายกันนะครับผม มะเขือเทศลูกใหญ่ลูกเล็กครับผม ตอนนั้นกินเขาไม่มีหรอกครับผม เห็นคนไทยกินดี คนต่างชาติกินดีก็เลยเพาะขายครับผม ได้ขายเยอะเลยคุณนะ พริกสลัดครับผม สลัดโอ๊ก สลัดเอ็กก็ว่ากันไปนี่ คะน้า มีหมดทุกอย่างครับผม คึกคักครับผม เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนครับผม เผ็ดเป็นเผ็ดที่แดงไปแล้วอยู่ เหมือนพริกจินดาบ้านเราเลย กำลังคึกคักครับผม เพราะว่าช่วงนี้ช่วงปลูกได้หน้าร้อนครับผม พอสู่หน้าหนาวแล้วก็ปลูกไม่ได้ครับผม หิมะลงก็หมดสิทธิ์ โอ้ เป็นดอก พร้อมปลูกแล้วก็ติดเลยต้น เอาไปบ่ได้ครับผม คนหลายคึกคักมาก ไป บนข้าวโพดก็มีพี่น้อง ข้าวโพดแล้วก็พริกต้นหอมพู้นน่ะ อันนั้นมะเขือดำ โอ้ คึกคัก คึกคัก คึกคักมากเลยพี่น้อง ไป ชูบัก ชูบัก แตงโม ชะกัว แอปเปิ้ลครับผม ลูกใหญ่ๆ เป้งๆ โอ้ย ฝั่งโน้นก็มีนะครับผม คึกคักเหมือนกันครับผม มีดอกไม้สวยๆ บ่าวนี้ไม่ได้เดินเข้าไปถ่ายครับผม โอ้ อันนี้แม่นหยังวะ สาหร่ายแห้งวะ สาหร่ายแห้งอีหลีพี่น้อง ไป อุ้ย นั่นก็แตงไทย ประมาณนี้แหละครับผม ตลาดนัดที่เกาหลี ไว้บ่าวนี้มีคลิปดีๆ แล้วจะไปถ่ายทอดให้พี่น้องได้ชมครับผม ขออนุญาตขึ้นรถเมล์กลับบ้านครับ นี่คือป้ายรถเมล์ เป็นยังไงบ้างครับผม หลังจากที่บ่าวนี้พาพี่น้องเที่ยวชมจุดสวยๆ แต่ก็ยังไม่เยอะครับผม เพราะว่าเขาปรับแต่งใหม่ที่สวน แล้วก็พาพี่น้องเที่ยวชมตลาดนัดที่เกาหลี ว่าของกินของใช้ พวกพืชผักผลไม้ ที่มันอลังการ บ่าวนี้ได้ถ่ายทอดความงาม และก็ความเป็นอยู่ที่ประเทศเกาหลี มีตลาดนัด นานๆ จะมีครั้งหนึ่งครับ เดือนหนึ่งจะมีอยู่สองสามครั้งครับผม พอดีบ่าวนี้ได้มีโอกาสมาเจอตลาดนัด ก็เลยได้ถ่ายทอดให้พี่น้องได้ดูครับผม กับวิวทัศน์สวยๆ เอาความงามและก็ความเป็นอยู่เที่ยวชมตลาดนัด มีของขายเยอะแยะครับผม ก็ถือว่าได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่บ่าวนี้ได้มาทำงานที่ประเทศเกาหลีนะครับผม เอา ถ้ามีที่จุดสวยๆ หรือว่าการเป็นอยู่ หรือว่าการหาอยู่หากิน บ่าวนี้จะพยายามถ่ายให้พี่น้องได้รับชมเรื่อยๆ ที่ประเทศเกาหลีครับผม สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ 안녕하세요 เยี่ยม